เปิดแฟชั่นสนามบินลิซ่า Blackpink ค่ะ รู้ราคาแล้วลมแทบจับกับลุคเรียบๆแต่ราคาตาแตกมากค่ะ กระหึ่มไปถึงเทรนด์โลกกันทีเดียวค่ะ กับการปรากฏตัวที่สนามบินอินชอน เตรียมเดินทางเยือนยุโรปณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ ของศิลปินไอดอลสาวคนเก่ง ลิซ่า ลลิษา มโนบาล สมาชิกชาวไทยจากวง Blackpink ทำให้ตอนนี้ค่ะ #ลิซ่าปารีสเอนี่และบอนวอนลลิสาถูกพูดถึงอย่างมากค่ะ โดยงานนี้ค่ะลิซ่ามากับลุคเรียบๆแต่ดูหรูหรากับผมสีบรอนซ์ทองของเธอค่ะ ส่งให้เธอดูน่ารักดุจตุ๊กตา นอกจากนี้ค่ะ เธอก็ยังน่ารักเป็นกันเองเสมอ ส่งยิ้มทักทายทุกคนที่มาส่งเธอค่ะ ทั้งนี้ค่ะ การเปิดเผยทุกลุคของลิซ่าเห็นเรียบๆดูธรรมดาแบบนี้ แต่ห่มแบรนด์เนมทั้งตัวเลยนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้า ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เธอกำลังร่วมงานอยู่ด้วย นั่นก็คือซีลีนและเบเกอรี่ ซึ่งราคารวมคร่าวๆไม่ต่ำกว่า 7 หลักเลยทีเดียวค่ะ